สวัสดียามเช้ากับอรุณเบิกบานวันนี้นะคะ หลังจากที่ไม่ได้พบกับเซลล์นัทมันนานมากวันนี้จะพามาชม CAB สามพันแปลงหน้า MU-X แท้อะไรจากศูนย์เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะว่าลูกค้ามีดัดแปลงอะไรบ้างนะ นี่ค่ะ ตัวโฉมรถ CAB สามพันแปลงหน้า MU-X สีบรอนซ์เงินตรงนี้นะคะ ในส่วนของตัวหน้า MU-X ตรงเนี้ยของแท้อะไรจากศูนย์นะคะ มีการยกหน้ามิวโทษนะคะ มีการยกหน้าตัวเก่าออก แล้วก็ใส่หน้า MU-X RS ตัวใหม่เข้าไปนะคะ เนียนกริบค่ะ ตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟตัดหมอกตัวนี้ก็คือมาจากโรงงานนะคะ ของแท้เลยนะคะ แล้วก็แม็กยางคู่หน้านะคะ จะเป็นแม็ก พี ซี ศูนย์ศูนย์ห้า เนาะแล้วก็ฝาครอบดิสน็อตล้อนะคะ ตรงนี้เราก็จะใส่ให้มันแบบตัดให้มันดูโดดเด่น เพราะว่ารถคันนี้จะเน้นเป็นเป็นสไตล์แต่งซิ่งจ๋า แล้วก็ขนาดยางจะอยู่ที่สองสามอ่าสองสามห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ แล้วก็มีสั่งใส่ชุดสปัดโหลดหน้าเข้าไปเพิ่มนะคะ แล้วก็ตัวรถที่มาจากโรงงานเนี่ยไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มตัวรถนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ฉีกอีกนิดนึงนะ ฟิล์มจะเป็นฟิล์มเขียวใส เน้นวัยรุ่นแต่งจ๋า กันสาดเราก็จะไม่ใส่นะคะ เพราะว่ามันจะดูไม่เข้ากัน แต่ว่าในส่วนของตัวข้อมือจับจะลองมือเปิดตัวนี้คือ เน้นใช้งานจำเป็นต้องใส่ เพื่อไม่ให้รถเนี่ยเป็นรอย แล้วก็ในตัวรถเนี่ย จากโรงงานก็จะเป็นสเตนเลสประมาณนี้ ในส่วนของเครื่อง สามพัน ก็จะเป็นลูกกุญแจรีโมท มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้ มีหน้าจอให้รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ระบบ Android Auto แอร์เนี่ยจะเป็นมือสัมผัสนะคะ หกเกียร์นะคะ เบาะจะเป็นประมาณนี้ เบาะผ้า แบบนี้ เปิดแคปได้แบบนี้ แถมเบาะแคปถาดรองเท้าให้ แล้วก็เติมน้ำมันให้เต็มถังเลย แล้วก็ในส่วนของฟิล์มเขียวใสตรงนี้ก็มีการรับประกันให้ด้วยนะ แล้วก็เน้น request ตัดขอบกระบะ วัยรุ่นจ๋าแต่งซิ่งจ๋าก็จะสเปคประมาณนี้เลย อ่า นี่ มาดูด้านหลังกันบ้าง ยางจะเป็น เอ็กซ์ ซี ดี ทู ก็คือเน้นบรรทุก ขนาดยางจะอยู่ที่ สองสองห้าทับเจ็ดห้า อาร์ สิบห้า แล้วก็แม็กเนี่ยจะเป็นแม็กบรรทุกของ Lenso เลย นี่ จะเป็นสีเงินแบบนี้เลย อ่า นี่ค่ะ ตัวรถ แต่ว่าในส่วนของไฟท้ายไม่ได้มีสั่งแต่งเพิ่มเติม เนี่ย ก็จะเป็นไฟท้ายปกติที่มาจากโรงงาน ข้อมือจับตรงนี้ก็จะมีตัวกล้องให้นะคะ เวลาใส่เกียร์ถอยก็จะมีภาพขึ้นโชว์ที่หน้าจอเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงิน อืม นี่ค่ะ ประมาณนี้ อืม นี่ค่ะ ประมาณนี้เลย สวยๆเลยแจ่มๆเนี่ยประมาณนี้เลย ตัวนี้เน้นบรรทุกช่วงล่างก็รองรับประมาณอยู่ที่ สองถึงสาม ตัน ไม่ได้เน้นบรรทุกหนัก เน้นแบบว่าใช้งานให้สมดุล เพราะว่าการใช้งานเนี่ยลูกค้าจะเน้นแบบแต่งหล่อซะส่วนใหญ่ไม่ได้เน้นแบบบรรทุกจ๋าเลย เพราะว่าลูกค้ามีรถใช้งานอยู่แล้ว คันนี้ก็จะจะเป็นสเปคเนี่ยวิ่งฟางฟางอัดก้อนนะคะ รับจากหน้าสวนไปส่งตามบ้านของลูกค้าที่เขาสั่งไว้ สเปคก็จะเป็นประมาณนี้ หล่อนะคะ เซลนัทจัดให้เลย จัดให้ไม่มีขัดหล่อแบบนี้ ต้องที่นี่ที่เดียวที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาปากช่อง โทรหาเซลนัทได้เลย โทร ศูนย์ หก สอง ห้า หนึ่ง สี่ หก สอง ห้า สี่ นะคะ ยินดีให้บริการ มีการรับส่ง หรือว่าจะส่งถึงหน้าบ้าน โดยมีรถสไลด์หรือว่าถ้ารถสไลด์ก็จะมีในส่วนของค่าการบริการ แต่ว่าถ้าเกิดให้เซลล์ขับให้ก็จะฟรีทุกค่าใช้จ่าย แล้วก็มีส่วนลดให้ด้วยนะคะ แคมเปญโปรโมชั่นสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ มีส่วนลดครอบครัวอีซูซุให้ หนึ่งหมื่น บาท เกษตรกร หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็พนักงานบริษัทที่มีสลิปนะคะ โอนเงินเข้าบัญชีรับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท ถ้าเป็นพนักงานกลุ่มผู้ผลิตชิ้นส่วนได้รับส่วนลดเพิ่มอีก สามหมื่น บาท ส่วนลดก็คือจุกมากตอนนี้นะคะ คนไหนสนใจก็ทักหาได้เลยนะคะ หรือไปกดที่แฟนเพจก็ได้นะคะ อีซูซุคิงยนต์สาขาปากช่องเซลนัทนะคะ ยินดีให้บริการเลยค่ะ